สวัสดีเพื่อนๆชาว summonerwar ทุกคนนะครับ วันนี้ผมนาย Stormy Knight จะมารีวิว ตัว rune กับ monster ที่ผมใช้ในการ Arena นะครับ เป็นยังไม่ได้เปลี่ยน rune นะ ตอนนี้ยังไม่ถึงช่วงเวลาเปลี่ยน rune ฟรี ผมจะรีวิวแบบสั้นๆนะครับ ทีละตัวที่ผมใช้อยู่เนาะตัวที่คุณเจอบ่อยแน่นอนนะครับใน Arena ก็คือ e f i t น้ำ rune ที่ผมใช้เนี่ยส่วนว่าทุกคนใช้เป็น extra turn นะ ผมใช้เป็น extra turn 2 เป็น attack นะครับ 4 เป็น crit damage 6 เป็น attack นะครับ ส่วน rune set รองเนี่ยผม ไม่เป็นคู่นะไม่คือไม่ครบเซตของมัน เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่มี rune ที่ดีพอนะ ผมก็เลยเลือก option หลักเป็นหลักนะครับ ก็คือ crit damage เนี่ยมันสวยนะครับ แล้วก็มี speed ที่สูง นะครับ ช่องนี้ก็มี crit rate สูงอยู่นะครับ stat ออกมาก็ประมาณนี้นะ ประมาณหนึ่งยังไม่ดีมากนะครับ ตัวต่อไปตัวโปรดผมเลยนะครับวาคิลี่น้ำ rune ผมใช้เป็น extra turn base นะครับ ช่อง 2 ผมใช้เป็น attack นะครับ ช่อง 4 ผมใช้เป็น crit damage ช่อง 6 ผมใช้เป็น HP ทำไมหลายคนถามว่าทำไมถึงใช้ HP เพราะว่าผมเอาไปลง raid บอสด้วยก็คือบอสมังกรสามหัวนะครับ ชั้น 4 ชั้น 5 ก็ควรจะพก HP ไปสักชุดหนึ่ง แล้วถ้าเดี๋ยวเพื่อนๆได้ดูคลิป Arena ของผมเนี่ย ก็จะเข้าใจว่าทำไมผมถึงใส่ HP ไปหนึ่งชุดเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวแท้ง นะครับ ตัวต่อไปคือ Dragon Knight น้ำนะครับ ผมใส่เป็น Extra Turn Blade เหมือนกับตัว Valkyrie นี่แหละ 2 เป็น HP Crit Rate นะครับ เพราะว่ามีผลกับ skill ของตัวมันเองนะครับ แล้วก็ Attack 1 ช่องก็คือผสมประสานไปให้กับตัว Passive Skill ด้วยนะครับ ตัวต่อไปก็คือโจรสลัดน้ำนะครับ ผมใช้เป็น Swift Blade ตอนนี้ยังไม่ดีมากนะ ผมยังบวกไม่เต็มที่นะครับ 2 เป็น Speed Attack Attack นะครับ ก็คือเพื่อมี speed สูงๆ ไว้ใช้เป็น combo ในการเปิดก่อนนะครับ โอเค ตัวยอดฮิตใน Arena นะครับ Priest ไฟ ผมใช้เป็น Nemesis กับ Swift เพราะอะไร เพราะว่า rune เหล่านั้นมันให้ option speed สูงสำหรับผมนะ 2 speed นะครับ 4 ผมใช้เป็น HP ช่อง 6 ทุกคนอาจจะแปลกใจผมใช้เป็นแม่นยำ แต่ว่า เพราะว่า option รอง speed มันเยอะ ตอนนั้นน่าจะ 15 นะ ผมก็เลยเลือกมานะครับ speed ปลายผม 136 ตอนนี้ยังไม่อัปเกรด grid ลงไปในแต่ละชิ้นนะ ผมไว้เลือกคัดเลือกตอนถอด rune ทีเดียว ตัวต่อไปแวมไฟนะครับ ผมยังบวกไม่สุดเหมือนกัน ใช้เป็น extra turn counter ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือเวลาเราโดนตีจากท่าหมู่หรือโดนตีตัวเนี่ย ตัว passive skill ก็เวลาสวนไป passive skill มีผลนะครับ ช่อง 2 ผมใช้เป็น speed นะครับ ช่อง 4 เป็น crit rate เพื่อให้ได้ crit rate รวมเป็น 100 นะครับ ช่อง 6 ผมใช้เป็น HP ทำไมถึงเป็น HP ไม่เป็น Attack ล่ะ เพราะว่าผมเอาไปลงหอคอยด้วย เอาไปลงมังกร B10 ด้วยนะครับ ก็ถ้าใส่เป็น Attack บางทีมันมีพลาดตายนะ ผมก็เลยเอาชัวร์นะครับ เวลาลงดัน ต่อไปเป็น Death ไฟครับ Death ไฟผมอินดี้นิดนึง ใส่เป็น Energy ล้วนเลย เพราะตอนนั้นเหลือ เหลือก็เลยเลือกมาใส่ครับ เป็น HP HP เลยนะ 3 ช่องเลย ถ้ามี lead arc ไฟนะครับ ถ้า 3 อยู่ประมาณ 15,000 นะ ผมเอาไปลงช่วงก่อนที่อะไรยังไม่พร้อมเนี่ย ผมเอาไปยืนหน้าเพื่อป้องกันเป็นแนวหน้าใน raid boss ก็เลยใส่ HP ไปหมดเลย ตอนนี้ยังไม่มีประสบการณ์มาก ตอนนี้ควรจะมี Defense บ้างนะ ก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ถ้าจะไปยืน B5 ตัวต่อไปนะครับเป็น High Element ไฟ ตัวนี้ damage เยอะๆนะครับ crit rate เยอะๆ damage เยอะๆ crit damage เยอะๆเนี่ย ถ้า 3 ถึงกับไส้ไหลทุกคนแน่นอน ผมใช้เป็น rate base นะครับ ช่อง 2 Attack ช่อง 4 Crit Damage ช่อง 6 Attack นะครับ ออกมาก็คือ crit rate 76 crit dam 200 Attack 1,200 นะ ผมฟันอยู่ประมาณ 30,000ถ้วนๆเลยนะครับ คือท่านี้เนาะก็คือโจมตีแบบไม่คิด Defense นะครับ โอเค ตัวต่อไปเป็นลูกรักผมนะครับ ก็คือ Archangel ไฟ ผมใส่เป็น Extra Turn กับการ์ดนะครับ ช่อง 2 เป็น Defense ช่อง 4 Defense ช่อง 6 Defense Option รองผมเน้น HP Defense Speed นะครับ ออกมาเป็นประมาณนี้ เพราะอะไร เพราะว่าผมตัวนี้เป็นตัวยืนในแนวหน้าใน raid boss อันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับ Arena เท่าไหร่ แต่ว่าพอเอามาใช้จริงใน Arena เนี่ยค่อนข้างดีครับ คือเวลาผมเล่นอ่ะ ผมจะใช้ตัว tank damage ธาตุต่างๆ ที่ฝั่งตรงข้ามเขาตั้งตัว damage ไว้ เช่นฝั่งตรงข้ามมีธาตุน้ำผมก็เอา Archangel ไฟไปนะครับ เพื่อรับ damage แทนนะครับ อย่างเช่นฝั่งตรงข้ามมีธาตุลมเยอะ ผมก็จะเอาวาน้ำไปนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามมีธาตุไฟเยอะ ผมก็เอาพัดลมไปเพื่อไปรับ damage แทนนะครับ เป็นตัวแท้งนั่นแหละ โอเค ตัวต่อไปเป็นกิฟฟอนลมนะครับ เป็น swift กับอะไรก็ได้นะสำหรับผมนะ เน้น option รอง speed นะครับ2 speed HP 6 6 นี่จริงๆก็ควรจะเป็น Defense หรือ HP แต่ผมเลือกเพราะว่า option รองมัน speed สูงนะครับ ตัวต่อไป อันนี้คือ ผัวลม โอเค ผมเรียกในภาษาเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเข้าใจกันแล้วนะครับ ผมใส่เป็น อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่า Fatal Blade นะครับ HP attack นะครับ attack crit damage attack นะครับ stat ออกมาก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งนะครับ ผมเอาไปเป็น lead speed เพื่อให้พีทไฟได้เปิดก่อนหรือกิฟฟอนลมได้เปิดก่อนนะครับ ที่เด็ดที่ขาดของใครหลาย ๆ คนนะครับก็คือ เจ้าพัดลมนะครับ ผมใช้เป็น extra turn กับ resist เนาะผมเรียก resist นะ ก็คือที่มันเพิ่ม res นี่เอง ช่อง 2 ผมใช้เป็น HP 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 หมดเลย 246 นะครับ option รองผมเน้นเป็น res กับ speed นะครับ ก็ได้ออกมาประมาณนึง ค่อนข้างน่าพอใจนะ จุดจุดนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เปลี่ยน อีกทีหนึ่งตอนถอด rune ผมมี grid กับ rune ดีๆ ให้นางและ ตัวต่อไปวาลมครับ เป็นตัว combo กับพลีทไฟเนาะ ผมก็จะมีบอลลมอีกตัวหนึ่งด้วยนะ เป็นตัว combo คู่กันก็คือ ยิงแบบ ไม่คิด defense นะครับ ยิงประมาณ 20,000 กว่าขึ้นไป ผมใช้เป็น Rage Blade นะครับ Attack Crit Dam Attack นะครับ ออกมา ก็ประมาณหนึ่งนะ ผมก็จะใช้ ตัว crit rate เนี่ยมันไม่ถึง100แล้ว เวลาได้ buff หรืออะไรก็ตามเนี่ย ผมก็เลยใส่ พวก lead critical เข้าไปให้วาลมเนี่ยมัน crit rate 100%นะครับ ยิงแบบหวังผลได้แน่นอนนะครับ สองตัวของผมต่อไปก็คือโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์ลม ซึ่งใครๆคุ้นเคยดี rune ผมค่อนข้างประหลาดนิดนึง เพราะว่าตอนนั้นยังไม่สมบูรณ์แบบเอามา ไม่ค่อยได้ใช้ arena สักเท่าไหร่ครับ เอามาลงโกเลม B10 นะครับ เน้นความว่องไวในการฟาร์มหา rune ครับ ใช้เป็น Attack Crit Damage Attack นะครับ อันนี้ตัวนี้เป็น Fatal Blade นะครับ Attack Crit Damage Attack นะครับ stat ออกมาประมาณนี้นะ ไม่อธิบายมากตัวนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคย บอลลมครับ บอลลมผมยังตีไม่สุดเหมือนกัน ใช้เป็น stun กับโฟกัสครับ นะครับ เน้นค่าโฟกัสเน้นค่าความแม่นยำนี่แหละ accuracy นะครับ กับ speed ช่อง 2 เป็น speed HP แม่นยำนะครับ ประมาณนี้หรือจะเป็นถ้าคุณมี option รองเป็นแม่นยำเยอะคุณก็ใช้เป็น HP หรือ Defense ก็ได้นะครับ โอเคผ่านไป ตัวต่อไปอินุแสงทุกคนใช้แน่นอนนะครับ ลูกรักของทุกๆคนมีติดบ้านแน่นอนนะครับ เป็น Extra Turn Counter ช่อง 2 ผมเป็น Speed ช่อง 4 เป็น HP ช่อง 6 เป็น HP นะครับ เน้น option รอง Accuracy ผมยังน้อยไปหน่อยนะ ควรจะให้เยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็ Speed ควรจะเยอะกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ โอเค ผ่านไปตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายเป็น e f r e e มืดครับ ผมใช้เป็น Extra Turn Focus ทำไมถึงเป็น Focus เพราะว่าตอนนั้นโฟกัสในบ้านผมสวยสุด ผมก็เลือกเขานะครับ ช่อง 2 Speed ครับ 4 กับ 6 ผมใช้เป็น HP นะ option รองผมมีความแม่นยำกับ speed พ่วงท้ายนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่มารับชมนะครับ เป็นคลิปแยกออกมานะครับ ในการรีวิว rune monster ที่ผมใช้ใน Arena ไม่ค่อยเยอะนะ ในอนาคตจะทำเพิ่มเติมทีหลัง ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ